พวกเราเคยเห็นเกิดมาเคยเห็นช้างไหม สร้าง เคยเห็นสร้างไหม ทำไมช้างถึงเตะบอลได้ครับ บินก็ ทำไมช้างถึงวาดรูปได้ มีงวง มีคนตอบว่าฝึกทำไมช้างถึงเต้นระบำได้ มีขา คือช้างอ่ะเป็นสัตว์ป่าถ้าสมัยในยุค50กว่าปีที่แล้วจำได้ไหมครูมักจะสอนว่า เอ้ย ช้างมีไว้ใช้ลากสูงใช่ไหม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 ช้างมีไว้ใช้ลากสูง จะให้ช้างเป็นไปมากกว่านั้นก็ไม่ได้หรอกคือช้างมีไว้ใช้งานมีไว้ใส่งานเด้อ แต่วิวัฒนาการของช้างจากลากสูงมาเป็น เขียนหนังสือออกเขียนหนังสือนี่ทีหลังแล้วมาเป็นเตะบอลก่อนสมัยเด็กๆนี่เวลาการแสดงช้างมานี่ผมจะตื่นเต้นมากเลยนะโอ้โหนะครับช้างมาเต็มโรงเรียนเลยมาเตะบอลให้เราดูมาเต้นระบำให้เราดูมาเต้นมาทำกิจกรรมที่มันแปลกๆอ่ะ ซึ่งเราก็มองดูว่าช้างเป็นสัตว์ป่าโดยแท้นะครับจนกระทั่งวิวัฒนาการของช้างตรงนี้วาดรูปได้นะเข้าไปดูใน YouTube เลยนะครับพี่แค่พิมพ์คำว่าช้างวาดรูปจะได้เห็นเต็มเลยช้างวาดรูปเนี่ยนะครับรูปที่ช้างวาดเนี่ย ไม่ต่ำกว่าพันหรือ 4-5,000 บาทหรือ10,000 บาทนะ พวกเราวาดรูปเป็นไหม เป็นไหม สู้ช้างได้ไหม แต่ไม่รู้จะเป็นรูปอะไร ช้างอ่ะแค่วาดรูปเขียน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 ก็ไม่ใช่แค่นะเขาก็ใช้พละกำลังเขาใช้สติปัญญาแล้วก็เขาใช้ความสามารถนะช้างวาดรูปได้เนี่ย ไปวางเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 4-5,000 บาทเราลองวาดรูปแล้วไปวางเนี่ยมีใครซื้อไหม ที่ช้างวาดรูปได้ที่ช้างเต้นระบำได้ที่ช้างฝึกให้ทำอะไรก็ได้เพราะช้างยอมรับการฝึกฝน คนเราก็เหมือนกันนะครับอย่าดูถูกตัวเองถ้าเราอยากจะเก่งอะไรนะครับเพียงแค่ฝึกฝน เพียงแค่เรียนรู้เพียงแค่ลงมือทำเราก็สามารถที่จะเป็นคนเก่งได้เพราะช้างเป็นสัตว์ป่าทำไมยังเขียนหนังสือได้ทำไมยังวาดรูปได้ดังนั้นถ้าอยากจะเก่ง ถ้าอยากจะเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ต้องฝึกได้เหมือนช้าง ฉันจะฝึกได้เหมือนช้างพูดดังๆพร้อมๆกันครับ
ฉันจะฝึกได้เหมือนช้าง
ดัง
ฉันจะฝึกได้เหมือนช้าง
ๆโอเค พวกเราเคยเห็นมดไหม เคยเห็นไหม เคยเห็นนะโอ้โหเก่งมากเลยนะครับเคยเห็นมดนะครับ นะครับโอเค มดเนี่ยนะครับมดเนี่ย เวลาเขาหาอาหารเนี่ยเขาหาอาหารใหญ่กว่าร่างกายของเขาอีกนะ มดนี่คาบหนอนตัวขนาดนี้ จริงไหมใหญ่กว่าร่างกายตัวเอง10 เท่า เวลาไม่ต้องมากเราลองทดสอบดูก็ได้เอาหยดน้ำหวานไปสักหนึ่งหยดหรือเอาขนมปังสักหนึ่งชิ้นระวาง มดตัวแรกมันเจอ พอมดตัวแรกมันเจอเสร็จปุ๊บมันจะไปบอกพวกเขาตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5จนกระทั่งมาเป็น10 10ตัวเลยมาช่วยกันแบกหนอนตัวนั้นไป นี่คือศักยภาพของคำว่ามด มด แบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนมดแผนกเสบียงมดแผนกหาอาหารมดแผนกรักษาความปลอดภัยมดแผนกในเรื่องของจัดเสบียงมดแผนกในเรื่องของการช่วยกันแบกหามดกรรมกรเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมาก นี่คือเรื่องราวของคำว่าทีม ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในทีม จะต้องทำงานเป็นทีมเหมือนมดครับ